สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์จากแบรนด์ Ruijie Reyee กันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนแล้วหน้าตาเป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และรุ่นที่เรานำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น อาร์ จี อี ดับเบิลยู สามร้อย ที ตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับคู่มือค่ะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เลยนะคะ แล้วก็เขามีเสาสัญญาณมาให้สองอันนะคะ มีสายแลนมาให้ค่ะหนึ่งเส้น แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ค่ะ และจุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เจ้าตัว อี จี อี ดับเบิลยู สามร้อย ที ตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์เราเตอร์นะคะ มาในรูปแบบรูปทรงกระทัดรัดนะคะ เครื่องเล็กมากๆเลย เจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะกระจายสัญญาณนะคะ Wi-Fi ได้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่ความเร็ว สามร้อย เมกค่ะ รองรับเทคโนโลยีนะคะ เอ็ม ยู ไมโม นะคะ ที่จะทำให้เราใช้งานได้อย่างเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้งานผ่านคลาวด์ของแบรนด์ Ruijie Reyee ได้ฟรีนะคะ และตั้งค่าได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ผ่าน Ruijie แอปพลิเคชันได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเจ้าตัว อาร์ จี อี ดับเบิลยู สามร้อย ที ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝากติดตาม สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง easy network dot official ค่ะ สอง Network เอส เอ็ม บี Thailand และ สาม นะคะ Easy Network Team ไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ